จับจริงแจกจริงกันไปแล้วสำหรับผู้โชคดีทั้ง สิบ คู่สำหรับแคมเปญติด Focus บินลัดฟ้าไปเจแปน ที่จะพาคุณไปกินเที่ยวช็อป สัมผัสหิมะที่ฮอกไกโด หก วัน สี่ คืน เราไปพบกับโฉมหน้าผู้โชคดี สี่ คนสุดท้าย ที่ได้มีโอกาสไปสัมผัสหิมะกับเรากันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนแรกรู้สึกไม่เชื่อหูเหมือนกันนะครับตื่นเต้นตอนนี้มือยังสั่นอยู่เลยครับ
ก็รู้สึกขอบคุณนะครับที่ฟิล์มโฟกัสให้ได้เจอประสบการณ์ดีๆได้ไปสัมผัสหิมะที่ฮอกไกโด
ตอนที่บริษัทโทรไปนะคะ รู้สึกตกใจค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ค่ะ ตื่นเต้นและดีใจมากเลยค่ะตอนนี้
แคมเปญนี้ดีมากเลยค่ะ ได้ร่วมลุ้นไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ อยากให้มีอีกอะค่ะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคนใช้โทรศัพท์กันอยู่แล้ว ก็อยากจะให้คนอื่นได้ไปร่วมสนุกกับมันบ้าง
สำหรับโครงการนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใช้ Focus ทุกท่านเลยนะครับที่ส่งหน้ารหัสเข้ามาร่วมสนุกกับเราเป็นจำนวนมากเลยนะครับทีนี้ก็เตรียมตัวไปสนุกด้วยกันที่ฮอกไกโดคอยเตรียมตัวนะครับพบกับแคมเปญใหม่ๆจาก Focus อีกซึ่งเราจะมีแคมเปญใหญ่ๆอย่างนี้อีกแน่นอนในปีหน้าครับ
สำหรับครั้งหน้าฟิล์มกันรอยโฟกัสจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆ มาให้ร่วมลุ้นกันอีก ติดตามได้ที่ facebook ดอท คอม สแลช FocusFilm ค่ะ